วันนี้มิ้นจะชวนมาเดินเล่นที่แมคโครเพื่อตามหาไอเทมเด็ดมาทำเมนูอร่อยกัน และซอสตัวนี้เลยค่ะ ที่ตามหาซอสพริกไทยดำตาเอโร่ตัวเด็ด ได้วัตถุดิบเด็ดแล้วเราก็กลับมาทำเมนูอร่อยกันค่ะขึ้นช่ายเต้าหู้ไข่หั่นรอไว้ มิ้นจะนำเต้าหู้ไข่นะคะ มาชุบในแป้งทอดกรอบ แล้วก็จะพักส่วนนี้ไว้ ซอสพริกไทยดำตาเอโร่ขวัญใจพ่อครัวแม่ครัวและร้านอาหาร เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำเต้าหู้ไข่นะคะ มาชุบในแป้งที่ผสมน้ำเสร็จแล้วนำลงไปทอด เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ทอดจนฟูกรอบแบบนี้เลย แล้วก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ใช้กระทะใบเดิมเหลือน้ำมันไว้สักเล็กน้อยนำหมูบดลงไปรวน และตามด้วยซอสพริกไทยดำตาเอโร่เทลงไปไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเพราะรสชาติเข้มข้นและหอมกลิ่นพริกไทยดำเหมาะกับร้านอาหารหรือปรุงได้ง่าย ๆที่บ้านเพราะช่วยลดขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบ เสร็จเรียบร้อยเตรียมจัดเสิร์ฟอย่าลืมโรยพริกซอยและขึ้นช่าย ได้เมนูเต้าหู้ไข่ทอดราดหมูสับพริกไทยดำ และใครที่ไม่อยากออกจากบ้านก็สามารถสั่งสินค้าจากแมคโครได้ที่แมคโครโปร